วันนี้นะคะนำคลิปเก่านะคะของปีที่แล้วมาไปทะเล Porquerolles ค่ะ ซึ่งไปช่วงฉลองวันเกิดนะคะ ในเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว เป็นทะเลที่สวยมากนั่งเรือข้ามฟากไปเหมือนข้ามเรือข้ามฟากเอ่อเฟอร์รี่เลยค่ะ แล้วก็เป็นเรือลำใหญ่มาก เสียดายอย่างเดียวค่ะ คือตอนที่ไปเที่ยวไปผจญภัย ไปขี่รถปั่น แล้วก็จะไปชมรอบเกาะเผอิญว่าเกิดอุบัติเหตุซะก่อน ก็เลยเข้าโรงพยาบาล ก็เลยนำภาพกลับมาให้ชมไม่ครบ แต่เป็นทะเลที่สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เก็บภาพนิ่งมาให้ชมนะคะ เนื่องจากว่าวิดีโอไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงนั่งเรือกลับค่ะไปโรงพยาบาลค่ะ โอเคค่ะนำภาพสวยๆมาให้รับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝรั่งเศสก็มีที่เที่ยวเยอะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ติดโควิด ปีนี้จะไปฉลองที่ไหนดียังไม่รู้เลยค่ะ ยังไงก็นำภาพมาให้ชมกันก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ Au revoir à bientôt.